สวัสดีครับ กับวัยรุ่นทำนานะครับ วันนี้กับอากาศ ดีๆของวันที่หกมกราคมสองห้าหกแปดนะครับ กับข้าวกขตองหนึ่งอายุ เท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบเอ็ดวันนะครับ นี้เรามาซ่อมข้าวก่อนนะครับเราฉีดยาเพี้ยเพี้ยไฟลงนะครับแล้ว เลยมาซ่อมข้าว เสร็จแล้วก็มาซ่อมข้าวเราก็จะหว่านปุ๋ยนะครับ นี่โดย การใช้ ไม้ดำนานะครับยาวประมาณ หนึ่งเมตรกว่าๆครับ กับการที่เหมือนหลักการเดียวกับ รถดำนาก็คือเรา นี่นะครับเราจกข้าวไปได้เลย จกไปปุ๊บ ปึ๊บนี่ เราก็จะได้อย่างนี้ พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับเราก็หาที่ว่างอย่างเช่น บริเวณนี้ นี่ แล้วก็ ปั๊บ แค่นี้ทุกคน ไม้ดำนานะครับ แต่พี่ๆต้องดู ไอ้เนี่ยผมทำตรงเนี้ยเนี่ยนี่ ปรับใช้เอาตามใจชอบนะครับนี่มันจะเป็นอย่างนี้เอียงอย่างนี้ อย่างนี้ มันง่ายนะครับไม่ต้องก้มไม่ต้องปวดหลัง ดูขนาดผมใช้มือเดียวนะ คุณก็ ถ้าจริงๆแล้วมือทั้งสองมือมันจะถนัดนะครับ นี่เราก็ได้ แบบนี้แบบไหนก็ได้ แล้วพี่ๆก็หาที่ว่าง นี่นะ นี่มือเดียวนะ ดูนะครับ อย่างนี้ ปั๊บ เสร็จแล้วแค่นี้เอง หายดำนาไม่ต้องก้มปวดหลังนะครับทุกคน นี่ผมก็ดูมาจากพี่ๆในกลุ่มใน ช่องทางต่างๆนะครับว่า หลักการไม้ดำนาแบบ ของพม่านะครับแต่เราเอามาประยุกต์เป็นเหมือนรถดำนาจริงๆนะครับมันก็จะได้อย่างเงี้ย มันจะเหมาะกับหน้างานที่เป็นก้าเพาะอย่างนี้นะครับ เป็นตะกร้าแผงๆนะครับมันจะดำง่ายกว่า พี่ๆก็ไม่ต้องปวดหลังด้วย นี่แล้วก็ฝาก วัยรุ่นทำนาข้าวกขหนึ่งหนึ่งหนึ่ง วันที่หกอายุยี่สิบเอ็ดวัน นี่นะครับ ฝากไว้ด้วยครับกับอากาศเช้าเช้าหนาวหนาว เนี่ยเพลี้ยไฟเพิ่งจะเริ่มหายนะครับดูดิปลายใบยัง แดงเพิ่งยังไม่สลัดใบเลยครับ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับครับวัยรุ่นทำนานะครับผม ฝากไว้ด้วยครับ